สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เมื่อคืนนี้นะเพื่อนมีแรงเทขายเกิดขึ้นแล้วนะครับ bitcoin ลบไป 3%นะเพื่อนตอนนี้ดึงกลับขึ้นมาประมาณ 2%กว่าๆนะครับในฝั่งเอาคอยต่างๆ ก็มีแรงเทขายเหมือนกัน แดงทั้งแผงเลยนะครับ CSZ กาลา TIA ที่เราทำการ short กันในกลุ่มเนี่ยก็ลบหมดนะครับซึ่งตอนช่วงเช้าเนี่ยมีข่าวดีเข้ามาผสมนะเพื่อนในฝั่งของตัว ETF ขนาดไปของเอาคอยไม่ว่าจะเป็น Ethereum XRP หรือว่าตัวอื่นเนี่ยก็มีการสัมภาษณ์กันว่าน่าจะมีการเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีที่1นะครับ แล้วก็ข่าวดีที่ 2 ก็คือปริมาณ Bitcoin ที่โอนออกไปที่ address ที่เป็น private address ส่วนตัวเนี่ยมีการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกอันหนึ่งซึ่งทำให้ supply ของ Bitcoin เนี่ยมันน้อยลงนะเพื่อนในตลาด ไม่ว่าจะเป็นกองทุนต่างๆที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยมันก็ซื้อกันได้ยากขึ้น หากันยากขึ้นนะเหมือนของหายากอะนะครับภาพรวมเทคนิคตอนนี้เรามองกันยังไงในรีวิวคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยตอนในไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆเช้านี้เดี๋ยวผมขอ refresh ก่อนนะ มีการปรับ drop ลงมาที่ 74 ละ เพราะว่าตลาดมีแรงเทขายเกิดขึ้นเมื่อวาน Bitcoin ลบไป 3% เอาคอยด้วยนะครับ ก็ลบกันไปทั้งแผงเลยนะครับ บางตัวลบไป 10% นะครับ บางตัวลบไป 8% เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยผมเห็นประมาณ 5%ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่ง Crypto Bubble กัน ตอนนี้เนี่ยตัวที่มีแรงเทขายเยอะๆนะ ก็อย่างเช่น ARB นะครับ APE นะ <laughs> ที่เราลงแชร์ไว้เนี่ย มีแรงเทขายกดลงมาอีกนะครับEGLD นะฮะ ในฝั่งของ SAND มีแรงเทขายบ้างนะครับ ตัวที่บวกขึ้นมาก็เป็นตัวหน้าใหม่นะ FET GRT AGIX นะครับ แล้วก็ JASMY เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยตัวนี้นะครับเพื่อนเทรดตัวไหนกันอยู่ หรือว่าอยากจะให้ส่องกราฟตัวไหนในคลิปหน้าเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามากันในคอมเมนต์ได้นะคราวนี้ในฝั่งของ long short liquidation เช้านี้เดี๋ยวผมขอ refresh ก่อนนะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตแตกกันไปประมาณ 80,000 คนนะครับก็ประมาณ 200 ล้านเหรียญนะซึ่งถ้าดูกราฟแท่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในฝั่งขา long ใช่ไหมเพราะตลาดมัน dip ลงมาเพื่อนๆ 3%นะครับแล้วก็ตอนนี้มีการดึงกลับขึ้นมา ถ้าดูจากภาพเทคนิคเนี่ยตอนนี้ดึงกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนิดนึงอ่ะอันนี้ภาพ 4 ชั่วโมงนะปิดขึ้นไปแถวประมาณ51,800 ตอนช่วง 7 โมงใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้มีแรงเทขายนิดนึงนะครับถ้าดูจากภาพ day เนี่ยมันมีการดึงกลับขึ้นไปยืนเนาะ drop ลงไปแถวประมาณ 10,500 ได้เนาะแล้วก็ดึงกลับขึ้นไปปิดด้านบนนะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูจากตัวแท่งเทียนนะเพื่อนตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าแท่งเนี้ยจะเกิดเป็นสัญญาณ bearish engulfing ที่กดลงมาเป็นแท่งเต็มหรือว่าลงมาต่ำกว่าแท่งก่อนหน้า ก็เลยคิดว่าน่าจะทำการถือ position ต่อนะครับแต่มันมีการดึงกลับขึ้นไปยืนด้านบนได้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยในฝั่งเอาคอยอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาผสมได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยเคลียร์ position ในฝั่งขา short ที่เราทำการ short พวกเอาคอยต่างๆเนี่ยที่ pending อยู่นะก็จะมี CSZ นะครับ CSZ ปิดไปละนะครับแล้วก็ในฝั่งของกาลาเนี่ยก็ปิดไปละนะครับ TRA ก็เดี๋ยวเพื่อนปิดไปก่อนนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้มันดูเหมือนจะยืนในฝั่งของตัว trailing ได้นะเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงว่า trailing เนี่ยที่มันเป็นตัวสีเขียวเนี่ยนะครับมันไม่ยอมตัดลงมาตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดตัดลงมาเนี่ยผมจะ run ต่อ นะครับที่เรา short กันมาตั้งแต่ด้านบนนะตั้งแต่ด้านบนแถวประมาณ 18.8 เนี่ยนะครับจะ run ลงไปต่อแต่คราวนี้มันดูเหมือนจะยืนได้ก็เลยเฮ้ยปิดไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าในฝั่งของ BTC ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาตอนนี้ที่ค้างอยู่ก็คือในฝั่งของขา short Bitcoin ที่เราทำการ short เพื่อล็อก value ของ spot ไว้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูในฝั่งเทคนิคกันอีกทีนะคราวนี้ผมอยากให้เพื่อนดูข่าวก่อนว่ามันมีข่าวตอนช่วงเช้านะครับที่ดูแล้วน่าจะเป็นประเด็นนะก็คือทางฝั่งของ CEO นะครับ Ripple นะบอกว่า ทาง Regulator เนี่ยน่าจะมีการ approve ในฝั่ง Ethereum แล้วก็ในฝั่ง XRP ด้วยนะครับถัดไปสำหรับกองทุน ETF ที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นข่าวดีที่ทำให้ตลาดมีแรงผลักดันมีแรงขึ้นมาแล้วกันนะฮะอีกอันนึงก็คือปริมาณนะครับตัว Bitcoin ที่มีการโอนออกมานะฮะตอนนี้ address เนี่ยตัว address private เนี่ยมันมีการทำจุดสูงสุดใหม่นะเพื่อนแล้วก็มีการโอนออกมาด้วยนะครับ มากๆเลยซึ่งทำให้ปริมาณ Bitcoin ในตลาด ที่เป็น Public หรือว่า address ที่เราสามารถเช็คได้แล้วกันแล้วก็คนที่เป็น ผู้ซื้อเนี่ยอยากจะเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับปริมาณตรงนั้นเนี่ยมันมีน้อยลงนะเพื่อนแล้วก็ทำให้ supply เนี่ยมันก็มีน้อยลงไปด้วย ซึ่งอาจจะทำให้ถ้าเกิดจะเข้ามาซื้อเนี่ยก็ต้องแย่งซื้อกันประมาณนั้นเหมือนของขาดตลาดอ่ะเหมือนเราอยากซื้อของที่มัน limited อันนึงนะแล้วมันขาดตลาดตอนนี้สภาวะของ Bitcoin แนวโน้มมันไปในทิศทางนั้นนะครับก็ส่งผลทำให้ตัวราคาน่าจะมีการดีดขึ้นมาได้นะตัวแท่งเทียนตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะทางฝั่งเทคนิคนะครับก็พอมันดึงกลับขึ้นมาเนี่ยภาพ week เพื่อนๆ ผมรอภาพ week อยู่เหมือนกันตอนนี้ที่ทำการ short เพื่อล็อก value ของ Bitcoin ไว้เนี่ยถ้า week นี้มันยังไม่มีการกดลงมาเป็นสัญญาณการกลับตัวเหมือนแท่งเนี้ยนะครับแล้วมีการ ย่อมาเป็นแท่งเล็กๆหรือว่าจะดูอีก week หนึ่งก็ได้นะเป็นแท่งเล็กๆอีกเนี่ยผมอาจจะต้องคลายล็อกในฝั่งของการ short ตัว spot ไว้ไปก่อนนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติมันปิดลงมาเนี่ยอีก4วันเนี่ยปิดลงมากดลงมาเลยนั่นหมายความว่าแรงเทขายหรือว่าแรงเสมือนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แรงเสมือนเนี่ยเขาเรียกว่าแรงเทขายที่เรามองไม่เห็น จะใช้คำพูดเนี้ยนะครับมันมีแล้วก็มันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีการโอนออกมาขายเทขายเทขาย เพราะว่ามีความต้องการของกองทุนค่อนข้างเยอะตอนนี้นะครับอาจจะเรียกราคาได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามองในตลาดที่มันมีdemand supply เนี่ยคราวนี้รอดูกันในฝั่งภาพ week นะครับคราวนี้ในภาพใหญ่ต่อแล้วกันภาพใหญ่นะเพื่อนดูนิดนึงภาพใหญ่ว่าตอนนี้เรามอง bitcoin กันยังไงบ้างนะครับก็มองเหมือนเดิมนะ คือตอนนี้ได้short ล็อกไว้คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นยอดหนึ่งหรือว่าอาจจะจบ wave ไหนสัก wave หนึ่งเนี่ยน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นได้ก็เลย short เพื่อล็อก value ไว้ และคิดว่าน่าจะมีการ correction ซึ่ง correction ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงไปลึกขนาดไหน ในรูปแบบของ wave 2ที่เป็น2 of 3 ที่เรามองนะ2 of 3 ที่ได้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันขึ้นไปคิดแสนกว่าเหรียญได้อยู่ละ แต่ต้องมีโครงสร้างภายในที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการย่อ 2 ขึ้น3 sideway 4แล้วก็ขึ้นไปจบด้านบนนะครับ ก็เลยจะรอเก็บของในชุดนี้เหมือนกันนะครับนี่คือรูปแบบแรกนะ รูปแบบที่ 2 ถ้าเรามองจากตัว supply demand นั้นเพื่อน ก็จะรอเก็บใกล้หน่อยก็คือแถวโซนที่เป็น sub supply sub demand พูดผิด sub demand 1แล้วก็ 2 ด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่แถวโซนประมาณ 47,000แล้วก็แถวประมาณ 42,000แล้วก็จะมี demand zone ที่เป็น demand zone ใหญ่เลย ที่มีการทิ้งไส้ตรงเนี้ยแถวประมาณ 40,000 ถ้ามัน dip ลงมาเร็วเนี่ยอันนี้อาจจะรีบช้อนเร็วๆเลย รีบช้อนเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเลยแถวประมาณ demand zone 2ซึ่งลึกไปผมคิดว่าตรงนี้อาจจะต้อง take time นานหน่อย หรือว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะแทบไม่มีละ เพราะว่ามันมีปริมาณเม็ดเงินที่เข้ามาซื้อ เยอะโดยถึงรวมถึงสภาพแวดล้อมที่supply มันน้อยลงด้วยนะครับ ปริมาณการ drop ลงไปแถวโซนนี้อาจจะมีไม่เยอะนะเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะคราวนี้ next supply คือด้านบน all time high ก็รอดูแล้วกันว่าจะเบรกขึ้นไปได้ในช่วงในเวลาเร็วๆนี้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราทำการDCA ไว้ตลอดทางอยู่แล้วใช่ปะดังนั้นเนี่ยไอ้ก้อน Bitcoin ที่เรา DCA ไว้เนี่ยตลอดทางด้านล่างเนี่ย มันจะถูกแบกขึ้นมาด้วยถูกไหมพอมันจะถูกแบกขึ้นมาเนี่ยเวลาเราคิดว่ามันจะย่อเนี่ยเราไม่อยากที่จะเสีย value ในการ drop ลงไปตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการ short เพื่อล็อก value ไว้ อันนี้คือความหมายนะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของรูปแบบ wave ใกล้ๆ ที่คิดว่านอกจากรูปแบบเมื่อกี้รูปแบบแรกอันแรกนะที่จะย่อลึกลงไปเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอีกอันหนึ่งก็คือขึ้นมาเป็น1ละ2แล้วก็3ตรงเนี้ยฮิตไปละกำลัง sideway แล้วก็ขึ้นอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะแบบเฮ้ยจะ all time high แล้วจะ all time high แล้วแล้วก็เปี้ยง drop ลงมาเป็นลักษณะการ ลงมาเป็นซิกแซกเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็จะกินระยะเวลาไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับผมคิดว่าตอนช่วงที่Halving มันเกิดเนี่ยแล้วตลาดมันออกข้าง sideway เนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้มีจิตวิทยาของด้านลบที่ผสมมาตรงชุดนี้เนาะแล้วก็ทำให้มัน all time high ได้ชุดนะครับแต่ก็เฮ้ย all time high คือด้านบนเนี่ยพูดผิดจะเป็นการ break new high ก่อนหน้าอีกชุดหนึ่ง นะครับอันนี้ที่ผมมองนะอ่ะคราวนี้เราไปดูกันในฝั่งของ trend line กันบ้าง Trend line อะ <coughs> trend line อยู่ด้านล่างนะพอดีเช้านี้เสียงผมหายนิดนึงนะกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ <coughs> รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไข้นะครับแต่เมื่อคืนก็ได้นอนไปเยอะหน่อยก็โอเคนะฮะอ่ะคราวนี้ ตัว trend line ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันวิ่งล้ออยู่เพื่อนๆมันวิ่งล้ออยู่แล้วก็ด้านบนมันเกิด divergence เกิดขึ้นด้วยที่เรามองนะในภาพย่อยเนี่ย RSI มันเกิด divergence เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะมีชุด sideway เกิดขึ้น หรือว่า drop ลงมาได้ นะฮะที่ยังไม่ได้รีบทะลุไปเลย รอดูกันแล้วกันว่าไอตัว day เนี่ยมันจะลงมาประมาณไหนลงมาแบบไหน ถ้าลงมาแบบออกข้างแบบ sideway เนี่ยเตรียมตัวไว้เลยว่าจะสะสมพลังเพื่อที่จะเบรกขึ้นไป แต่ถ้าเกิด drop ลงมาอยู่โซนด้านล่างเลย 49,000แล้วก็ไม่มีแรงขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ มีโอกาสที่ drop ลงมาเจอ trend line ด้านล่างได้นะครับอ่ะในฝั่งของ SMC เพื่อนๆ SMC ยังมองเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนก็มี environment ใหม่เกิดขึ้น BOS เกิดขึ้น low เกิดขึ้น internal ที่เป็น demand zone เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าถ้าเกิด drop มาเร็วๆแถวชุดนี้ก็หาจังหวะในการเล่นได้ แต่โอกาสที่ drop มาเร็วๆเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีไม่เยอะนะเพื่อนมีไม่เยอะนะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของกลุ่ม Discord นะเพื่อนที่อยากจะเข้าไปตามแจมกันก็สามารถมาตามแจมกันได้นะครับในห้อง OK Signal ผมก็อัปเดตเมื่อเช้านะว่าให้โค้ชในฝั่ง altcoin ไปก่อนที่เราทำการ short กันมา ก็จะมีตัวที่เหลือนะ CSZ กาลา TIA นะครับที่เป็นตัวเขาเรียกว่า The Bag ของรอบนี้แล้วกัน แล้วก็ในฝั่ง Bitcoin เรายังถือว่าอยู่สำหรับการ short เพื่อ lock value spot นะครับอ่ะก็สามารถมากรอก UID ในฝั่งของ OK Member ได้นะครับหลังจากที่ทำการ register เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการแจกให้กับเพื่อนทุกคนเลย ในเดือนที่เป็นเดือนตรุษจีนเนี่ยแจกให้กับเพื่อนๆคนละ 5 เหรียญสำหรับเพื่อนที่มีการเทรดฟิวเจอร์1ครั้งแล้วก็มากรอก UID ในห้องนี้นะครับ รวมถึงด้านล่างเนี่ยสำหรับ Trading Reward ก็จะแจกให้กับเพื่อนๆที่มีการเทรดถึง volume ต่างๆเนี่ย1ล้านได้ไป50 เหรียญ3 300 450 700 1,000เลยไล่ไป ก็สำรองเงินไว้ในแจกประมาณ 300,000 บาทได้นะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของห้อง OKX ไฟล์เนี่ยเพื่อนสามารถมาดาวน์โหลดไฟล์ไปดูได้เนาะในเรื่องการจัดการเงินภาพรวม แล้วก็ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์นะครับก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆให้เพื่อนสามารถเข้าไปกรอกกันได้นะครับรวมถึงก็จะมีห้องที่สามารถมาดูคลิปย้อนหลังสำหรับการสอนการใช้งานได้นะครับผมทำไว้ให้นะฮะแล้วก็จะมีคลาสสอนในวันเสาร์อาทิตย์ฟรีนะครับรวมถึงห้อง OKX Member Private ก็จะมีคลาสพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Dow Theory Elliott Wave นะครับ part 1 part 2 part 3หรือว่า เนื้อหาที่ดีอื่นๆ อย่างเช่น SMC ที่กำลังคิดตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีพี่สิงห์นะครับเขามาช่วยสอนด้วยในนี้นะครับก็อย่าลืมมาตามแจมกันเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งเทคนิคนะฮะอ่ะก่อนอื่นผมอยากพูดคุยถึงกิจกรรมนิดนึงลืมของตัว Official OKX นะครับก็จะมี Get up to 600 USDT นะครับที่เพื่อนสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ มีลุ้นรับ iPhone 15 Pro Max ด้วยนะก็ถ้ามีการเทรดอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามากด Join Now ตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเรามีการเทรดมากกว่าเดือนที่แล้ว 20%เนี่ยก็จะได้รับตัว reward ที่เขามีแจกให้เลยนะครับตรงนี้ tier 1จนถึง tier 7สูงสุดได้ 600 เหรียญนะครับก็อย่าลืมมากดจอยกันและการสำหรับเพื่อนที่มีการเทรดอยู่แล้วนะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของตลาดอื่นๆ ตอนนี้ก็เริ่มแดงแล้ว <laughs> เริ่มแดงย่อกลับมา แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบเนี่ยจะย่อ ลึกลงไปขนาดไหนนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมดูภาพ4ชั่วโมงอยู่ด้วย เนี่ยเพื่อนดูภาพ 4 ชั่วโมงนิดนึงว่าตอนนี้ไอ้ trailing stop ของ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมีการปรับตัวกดลงมานะเพื่อนก็คือกดลงมาอยู่ในโซนแดงแล้ว ถ้าใครที่มีการ run trend ขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีแดงมานานมากแล้วตั้งแต่ 43,000นั่นเพื่อนแล้วก็ตรงนี้มีแดงเกิดขึ้นในโซนแรกนะครับดังนั้นผมคิดว่าแดงที่มันเกิดขึ้นในโซนนี้อาจจะมีการปรับตัว drop ไปชุดหนึ่งได้ มันไม่ควรจะต้องเบรกขึ้นไปเป็นเขียวต่อเลยนะมันจะ bullish มากๆนะ <laughs> ผมคิดว่าตลาดตอนนี้ข่าวดีค่อนข้างเยอะละผมคิดว่าแถวๆโซนนี้ค่อนข้างอิ่มละจะต้องมีการ correction บ้างแหละนะครับแต่ในฝั่ง altcoin เราก็เคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวดูในฝั่งของ Bitcoin อีกทีนึงนะฮะเพราะว่าภาพ day มันดึงกลับขึ้นมายืนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของตลาดดาวโจนส์เมื่อวานเป็นไงบ้างขอดูภาพ day หน่อยนะครับภาพ day ก็มีการปิดบวกมานิดนึงนะครับเป็น โซนแท่งเขียวนะแล้วก็ในฝั่ง NASDAQ ก็ปิดบวกขึ้นมานิดนึงแต่มันอยู่ในโซน trailing ที่แบบแดงแล้วนะครับน้ำมันนะครับน้ำมันเป็นไงก็มีการดึงยื้อกลับขึ้นมาใช่ไหมจากก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีการปรับตัว break high ก่อนหน้าขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปยืนแถวโซนด้านบนได้นะครับก็เหมือนพยายามนะพยายามไต่ขึ้นไปนะฮะในฝั่ง DXY ดูเหมือนแรงจะเริ่มอ่อนละรอดูอีกประมาณวัน2วัน ถ้าแรงดึงยังไม่มีเนี่ยนะครับมีโอกาสหลุดตัว trailing ตรงนี้ลงมาได้แล้วก็ในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้ลงมานะครับ คราวนี้ในฝั่งของทองคำเพื่อนๆเมื่อวานเราทำการเปิด position ฝั่งขา short กันไปนะทองคำเนี่ยผม short ไปแถวแถวโซนราคาด้านบนนะครับตอนช่วงที่มันมีการดีดขึ้นไปแถวแถวประมาณนี่ 2,030 นะครับแล้วผมวางตัว stop loss ด้านบนเลยก็คือโซนที่มันมีการทิ้งไส้ก่อนหน้านะครับตรงนี้ก็แถวประมาณ 2,045 นะตอนนี้ Let Profit Run อยู่ ก็เป็นพอร์ตที่เทรดหาค่ากับข้าวแล้วกัน <laughs> แล้วก็มีพอร์ตที่เป็นเทรดพอร์ตใหญ่ด้วยก็อัปเดตเพื่อนๆกันไปนะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันหลุด trailing ตรงนี้ในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะ run ต่อ run ลงไปด้านล่างเลยไม่รู้ว่าจะลงไปได้หรือเปล่าแต่จะพยายาม run ให้สุดนะครับก่อนหน้านี้เรามีการเปิดไปแล้ว2รอบก็คือด้านบน รอบนี้เปิดมาไม้ค่อนข้างสวยเลยนะเปิดที่ยอดเลยลงมาปิดด้านล่างตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เดี๋ยวดูไม้นี้นะครับว่าจะได้ปิดตรงไหน นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะสามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะฮะในตัว XM Signal ตรงนี้ นี่นะครับเนี่ยผมอัปเดต position อยู่อันนี้คืออัปเดตเมื่อตอนดึกๆนะตอนนี้อาจจะบวกประมาณเกือบ200เหรียญแล้วมั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปเปิดดูนะครับก็สามารถมาตามแจมกันในXM Member ได้ก็มากรอก UID ได้เลยนะครับในนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีการ register นะก็สามารถ register ผ่านลิงก์ลงทุนได้นะครับสำหรับ XM ในการเทรดทองคำนะครับก็ตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมนะในการแจกอั่งเปานะเพื่อนให้กับเพื่อนๆ tier 2 tier 1นะครับที่มีการเทรดถึงเขาเรียกว่าเทรดตาม ranking ของกิจกรรมของเขาเนี่ยมีการเทรดถึง4หลอตก็จะมีการสุ่มแจกนะครับ25,000 50,000 100,000 200,000 400,000นะครับแล้วก็ tier 1ก็แจกให้กับเพื่อนๆคนละ 15,000 บาทนะครับ20 รางวัลด้วยกันก็อย่าลืมเข้ามาตามแจมกันแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้ นอกจากในฝั่งของ altcoin เอ้ยนอกจากในฝั่งของ Bitcoin แล้วเนี่ยเราจะมาส่องในฝั่ง altcoin กันที่น่าจับตานะเพื่อนเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับแป๊บนึงนะ อ่ะ TIA เป็นตัวที่เราทำการ short กันมาตั้งแต่ด้านบนเนี่ยท่านเพื่อนดูเนี่ยเรา short กันมาตั้งแต่ด้านบนนะครับตั้งแต่โซนนี้ที่มันมีการขึ้นไปก็ชุดนี้ได้ลงมาเนาะก็ยังไม่ได้ทำอะไร ผมคิดว่าน่าจะมีการ rebound ขึ้นมา ถ้ามัน rebound ขึ้นมาเร็วๆใกล้ๆแถวโซนเดิมเนี่ยเราอาจจะเข้าไปทำการ short ซ้ำอีกรอบนะครับในฝั่งของกาลาเหมือนกันกาลาเนี่ย เราปิดไปก่อนเพราะว่าในฝั่งของ Bitcoin มีแรงดึงขึ้นมาใช่ไหมก็คิดว่าอาจจะรอไปเล่นชุดด้านบนอีกชุดหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดเขาทำสัญญาณพวก divergence อีกชุดเนี่ย risk reward เราจะดีขึ้นนะครับก็เลยทำการเคลียร์ position ไปก่อนนะครับแล้วก็ในฝั่งของ CSZ drop ลงมาก็ปิดไปก่อนเมื่อกี้ใช่ไหม เราอาจจะรอจังหวะในการขึ้นไปเล่นชุดหนึ่งของเขานะครับที่อาจจะทำ divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยด้านบน แล้วก็อาจจะหาจังหวะในการ short ด้านบนอีกรอบ ซึ่งอาจจะได้ราคาที่ดีกว่า ถ้า Bitcoin มีการดึงกลับขึ้นไป แล้วก็ค่อยไปสะสมในฝั่ง Bitcoin เพิ่มเติมด้วยสำหรับการ short เพื่อล็อก value เพราะว่าตอนนี้เราทำการ DCA ไปด้วย มันก็จะมี spot เพิ่มขึ้นมาในกองเยอะใช่ไหม แต่ถ้าเกิดตลาดมันจะ correction เราก็ไม่อยากจะเสีย value ในฝั่งนั้น เราก็เลยต้องทำการ short เพื่อล็อก value ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord อีกทีหนึ่งสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตแรงเทขายของ Bitcoin นะเพื่อนที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนลบไป 3%นะเอาคอยก็ลบไปด้วยนะครับ ตอนช่วงเช้ามีแรงดึงกลับขึ้นมาประมาณ 2%อาจจะมีข่าวดีเข้ามาผสมนะครับ ที่ผมมองเห็นก็จะมีในฝั่งของตัว private address ของ Bitcoin ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการโอนออกจากตัว public address เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทำให้ supply ของตลาดมีน้อยลงนะเพื่อนอันนี้เป็นข่าวดีอันแรก แล้วก็ในฝั่งของตัว ETF ที่น่าจะเกิดขึ้นในฝั่ง altcoin ถัดไป ไม่ว่าจะเป็น Ethereum XRP ที่มีการสัมภาษณ์กันล่าสุดนะครับ แล้วก็ในฝั่งของไม้ short ที่เราทำการเปิดกันมาเนี่ย Bitcoin ก็ยังเปิดอยู่ในฝั่ง altcoin ปิดไปก่อนนะ ที่อัปเดตเพื่อนๆกันใน Discord ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ ถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ และเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ